พี่ฝน
หา
เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะไปทำสะพานข้ามตรงนู้นนะมันเดินลำบาก
ข้ามตรงไหน
ก็ข้ามไปตรงนั้นไง ตรงที่เราแบบไปฟาร์มของกันตรงนู้นน่ะ นี่เดี๋ยวทำงี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาอันนี้ให้พี่ฝน เอาไว้ใช้ทำถนนแบบเนี้ย
ทำถนนเหรอ
พี่ฝนเอาไปคลิกขวาตรงแบบพื้นหญ้าหรือพื้นดินก็ได้มันจะกลายเป็นแบบเป็นถนนดินอย่างเงี้ย ดินลูกรัง
ไอ้นี่มันที่ตักทรายตักดินไม่ใช่เหรอ
ใช่ เวลาคลิกขวามันจะเป็นแบบนี้ไง แล้วหญ้ามันจะไม่ขึ้น เอ้า
โอ้ดีแฮะ
เดี๋ยวทำไปก่อน
ชีวิตจริงมีแบบนี้ไหมเนี่ยหญ้าไม่ขึ้นเนี่ยมีไหม
ก็ดีนะ
มีเปล่าอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวทำไปก่อน เดี๋ยววิ่งไปดูทางนี้ก่อนมาเร็ว
ไหน
ตามมาตามมา เดี๋ยวพี่เอกจะทำสะพานตรงนู้นทีเดียวอ่ะ
โอ้โหแล้วเขียวทั้งผืนเลย งานใหญ่เลยเนี่ย
เขียวเขียว ใช่ เดี๋ยวถ้าตรงไหนมันเกะกะพี่ฝนก็ขุดทิ้งไปเลยก็ได้นะ นี่ตามมาตามมา ทางนี้เลย
กำลังตามไป
โอ้ทำไมสัตว์เกิดเยอะมากเลยแถวนี้ เคว้งทิ้ง <laughs> ไม่เกิดอ่ะ ทางนี้ทางนี้ นี่เลยเนี่ยพี่ฝน
ไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะทำสะพานข้ามไปฝั่งนี้เพราะว่ามันใกล้เคียงกับทางปากทางเข้าถ้ำตรงนั้นมากเลยนะ เอาสะพานสัก4บล็อกก็พอเนาะ
อ๋อแล้วแต่เลย
เดี๋ยวจะทำให้มันแบบสวยๆแล้วก็สว่างด้วยนะ เวลาเราวิ่งผ่านจะได้แบบไม่มีซอมบี้ skeleton อะไรเงี้ยไม่มี แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำไอ้นี่ให้ ค่อยทำไฟรอบ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปทำตรงนู้นแล้วนะ
ๆ ได้เคลียร์ทางมาก่อนเลย
อ๋อ
ขั้นแรกพี่เอกก็จะต้อง มันค่อนข้างหิวนะ เดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินแป๊บนึง แล้วก็เตรียมของมาอีก ตอนนี้เราได้เหล็กมาเยอะแยะเลย เพราะว่าเหล็กข้างล่างที่เรา ไปจัดการมาน่ะ เอามาเผาได้ต้อง40กว่าอัน แล้วตอนนี้พี่เอกก็มาทำไอ้นี่แล้วด้วย ตะเกียงวิเศษ
ตะเกียงอะไรอ่ะ
นี่ไงตะเกียงนี่
กำลังทำทางต่อมานะใจเย็นๆนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ เพราะว่าพี่เอกทำตรงนั้นก็นานเหมือนกันนะ เฮ้ยดูดีเลย อันนี้พี่เอกเอาแสงเงาออกไปแล้ว เพราะว่ามันดูลำบากมากเลยนะ มัน สมจริงเกินไปนะ เอาเหมือนการ์ตูนนี่แหละง่ายดี เอาละ นี่พี่เอกเผาหินเอาไว้นะ มันก็จะกลายเป็นหินเรียบ พี่เอกต้องการ1อัน เอามา1อันพอ แล้วก็ เอามาวางแบบไหนนะ น่าจะวางแบบนี้นะ แล้วก็เอาเหล็กไว้ข้างบน ได้แล้ว ได้ตัวเลื่อยตัดแล้ว วางตรงนี้ พี่ฝนอย่ามาโดนนะมันคม
อ๋อ
แล้วก็เอาหินใส่ข้างบน เราก็จะสามารถเลือก ทำเสาหินแบบนี้ได้ ประหยัดมากเลย ตัดออกมานี่ ปั๊บ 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 เอากี่อันดีนะ เอามาสัก10อันก่อนแล้วกัน โอเค
นี่ต้องขุดหลุมเพิ่มตรงเนี้ย
พี่ฝนก็ตีไปเลย เอาละ นี่ปิดประตู เอ้าปะโท พลาด
มีอะไรหรอ
แฮะไม่มีอะไรพี่เอกพลาดเล็กน้อย เดี๋ยวไปเอาอะไรมากินด้วยดีกว่าหิว โกเลมอย่าออกมานะ เอาละ เหลืออะไรให้กินมั้งนะ เฮ้ย ทำไว้ตอนไหนเนี่ย โอเค มีต้องเยอะเลย
กำลังทำที่ทางไปให้อยู่นะใจเย็นๆนะ
ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ค่อยๆไป ระวังซอมบี้ด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่มี แต่เดี๋ยวกลางคืนมาเพียบแน่นอน เพราะเราไม่ได้ปักไฟอ่ะ ฮัลโหล
อ๋อ
ค่อยๆไป นี่หักเข้านี่เลย
หักเข้าไหนอ่ะ
นี่ผ่าทางนี่มาเลยพี่ฝน
กำลังดูว่าจะต้องไปทางไหนต่อนะงงลืมไปแล้ว
เอาละ โอ้โห ไก่เต็มเลยอ่ะ น่าเอาไปทำเล้าไก่ทางนู้นนะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวพี่เอกจะทำเป็นสะพานง่ายๆไปก่อนนะ เพื่อให้มันเชื่อมกันก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนฮะ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่ฝนทำทางไปเผื่อ
ก่อนอื่นก็เพื่อให้ประหยัด พี่เอกมีไม้ค่อนข้างน้อยอ่ะพี่ฝน
ไม้งั้นเหรอ
พี่เอกแปรรูปมาแล้วทำบันไดมากะว่าจะทำเป็นโค้งๆด้วยไม่รู้จะทำได้ไหมเอาตรงๆก่อนแล้วกันนะวันนี้ <laughs> นี่ เอาสักแค่นี้ก่อน ดูซิจะทำทางข้ามพอไหม อุ๊ย จมน้ำ
พี่ฝนขุดดินอยู่เนี่ยดินมันขวางทางตลอดเลยเดี๋ยวถ้าขุดออกก่อนนะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เนี่ยมีทางอุ้ยน่ารักน่ารักเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดอะไรเนี่ย อ๋อ ติดดินแล้ว ถึงแล้ว ถึงเร็วดีเหมือนกันแฮะ งั้นทำ4บล็อกเลยแล้วกัน เพราะว่าพี่เอกมีไม้เหลือ เนี่ย ต่อไปทางนี้อีก 4บล็อก 3 เดี๋ยวมันเล็กเกินไป เวลาเราวิ่งข้ามมันจะแคบอะนะ
เอาเลยเอาเลยได้ทั้งนั้น
เอา4ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ เอาดินวางแปะไว้ก่อน พอดีกันละ เหลือก้อนหนึ่ง เอาดีไหม ไม่ต้องก็ได้มั้ง เอาแค่นี้พอดีกัน แล้วก็เอาไม้วางไปเลย ต่อมา ปั๊บ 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 จริงๆแค่นี้ก็เป็นสะพานแล้วเนี่ยพี่ฝน
อ๋อ
แต่ว่าพี่เอกอยากให้มันสวยหน่อยอ่ะ
เดินได้แล้วเป็นพอแล้ว
เวลาเรามาแบบเห็นสวยๆแล้วจะได้รู้สึกแบบอยากเล่นอะไรเงี้ย นี่ นี่เรียบร้อย ก็ได้สะพานแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะทำโครงสร้างสะพานให้มันเป็นเหมือนสะพานจริงๆอ่ะ ก็คือมีเสาข้างล่างด้วยอ่ะ
เสาทำทำไมอ่ะ
มันเป็นเสาไง มันสวยไง มีเสาอยู่ข้างล่างอ่ะ แต่ก่อนอื่นเอาเสาวางข้างบนก่อนนี่ เสาสองข้างก่อน นี่แบบนี้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ทำให้เหมือนจริงเลยเหรอ
คล้ายๆของจริงอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าทรงมันจะไม่ได้ แต่ช่างมันเถอะ ก็เว้นระยะกี่ล็อกเนี่ย 5 6 7 8 9 10 เอาที่ล็อกที่5แล้วกันนะ หรือยังไงดี 1 2 3 4 5ตรงนี้แล้วกัน
เอาครึ่งครึ่งไงครึ่งครึ่ง
1 2 3 4อ้าว มันไม่พออ่ะ
อะไรไม่พออีกอะ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไร มันไม่เท่ากันอ่ะ มันขาดไปล็อกนึงอ่ะ แต่ช่างมันเถอะ แค่นี้พี่เอกก็ทำได้เหมือนกัน เอาละ ได้แล้ว ต่อไปก็เอา อันนี้เตรียมไว้ก่อน มันเริ่มจะมืดแล้ว
พี่เอกตรงนี้มันไม่มีเทียนอ่ะ
มันมืด เดี๋ยวพี่เอกเอาตะเกียงวางแถวนี้ก่อน ถ้ามันมืดมากพี่ฝนก็กลับบ้านก่อนก็ได้นะ
กำลังถากหญ้าอยู่กลับไม่ได้
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีเพื่อนเข้ามาหา แล้วก็เอาอันนี้อีกอันนึง เอาวางตรงนี้แล้วกัน นี่อ่ะ เฮ้ย มันมืดแท้ล่ะ พี่ฝนเป็นไงมั่งอ่ะ
กำลังถากอยู่นี่ไง
อ๋อ ระวังซอมบี้นะ แล้วพี่เอกก็จะเอาไม้รั้วขึ้นตรงนี้ ใช้ได้ละ เริ่มดูเป็นสะพาน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใช่เลย โอ้ ดูดี ดูดี แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่หรอ
ตรงกลางเนี่ยมันต้องสูงขึ้นนิดนึง เดี๋ยวพี่เอกจะทำหลังคาด้วย หลังคา วางแปะเข้าไป ก้อนดิน ปีนขึ้นมาข้างบน แล้วก็แปะเข้าไป1อัน ฝั่งนู้นอีก ใช้ได้ แล้วก็มาฝั่งนี้ด้วย เฮ้ย น้องแกะมาพี่ฝน นี่มาฝั่งนี้แล้วก็แปะตรงนี้ แล้วก็แปะตรงนี้
โอ้ย ตรงนี้เริ่มมีซอมบี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย แกะมายืนอยู่ตรงพี่เอกแกะสีน้ำตาล ไม่ยอมไปอ่ะ
เขาอยากเป็นเพื่อนด้วยเปล่า
น่ากินนะเนี่ย เป็นไงบ้างอ่ะ เฮ้ย พี่ฝน
ฮะ
ก้มหน้าก้มตาไม่ดูเลย เดี๋ยวก็โดนซอมบี้
นี่ไงกำลังไล่ฟันกันอยู่เนี่ยตาดนี่ตอนนี้มันโกรธแค้นเคืองกันมาจากชาติปางก่อน
พี่เอกว่าเดี๋ยวจะมองเท่งเอานะ หลบมา
นี่ไงนี่ไงกำลังสู้อยู่
สู้อะไรอ่ะ
ตัดโอ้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 
เฮ้ยแมงมุม เฮ้ยเป็นไงมั่ง
โอ้โอ้โอ้
นี่แน่
โอ้
นี่
โอ้
โอ้โห ดีนะเนี่ยมีเสื้อเกราะ
บูตลอด
แล้วรองเท้าหมวกเมิกอะไรไป
ห มดแล้วไม่เหลือ
เหลือแค่นี้เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วเหลือหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกวางไว้ให้อันนึง มันมืดอ่ะ เรากลับไปนอนกันก่อนดีไหมอ่ะ
ไม่นอนเหรอ
นอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาทำดีกว่า
อ๋อก็ได้ก็ได้
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำไอ้นี่ไว้ให้นะ
อะไรเหรอ
พัง แล้วใช่เหรอ ที่ขุดอ่ะ นี่
พังหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
วาง แปะลงไปนี่ แปะลงไปปั๊บ เอาที่ขุดไป
ไอ้นี่มันกินได้หรือเปล่านี่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้หน้าตาเหมือนไก่
ไก่ไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าตาเหมือนไก่ กินเข้าไปแล้ว
เอาไป
เฮ้ยพี่เอก
อะไรอ่ะ
พี่ฝนกินเนื้อเน่าเข้าไปอ่ะ
โธ่แล้วกินเข้าไปทำไมนี่
ไม่รู้ตาลายหิว
โอ้ยเก็บพั่วไปด้วยโอ้โห
นึกว่าเนื้อไก่
เอานี่เอามันฝรั่งมากินแทนนะ
ทำไงดีล่ะจะกลายร่างเป็นซอมบี้
มันจะกลายร่างเป็นซอมบี้อะไร <laughs> นี่เช้าแล้วเดี๋ยวพี่เอกทำข้างล่างก่อนนี่มันต้องเป็นอย่างนี้นี่ มันต้องเป็นอย่างนี้สะพานมันต้องมีแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะตอหม้อใช่ไหม
เช้าแล้วพี่ฝนรอดแล้วใช่ไหม
น่าจะรอดนะ
ไม่เป็นซอมบี้แล้วใช่ป่ะ
ไม่เป็นหรอกนี่ เอาธรรมดาก็พอมานี่มานี่ ไปขุดดินนู่นโอ้ตีดินไม่ได้เลยมันโดนน้ำตรงเนี้ยโอ้โห หายใจไม่ทัน
เดี๋ยวถากหญ้าก่อน
เอางี้แล้วกัน วางเสาลงไปก่อน พอได้แล้วเอกทุบไม่ได้หายใจไม่ออกอะ
แล้วจะทำทำไมอะลงข้างล่างทำทำไม
เท่มันสวย
เอ้ย
เดี๋ยวได้ดูเป็นสะพานอ้าวผิดอีกโอ้โหตายละ
เสียเวลา
เฮ้ยหายใจไม่ออก อีกนิดเดียวจะแตกแล้วจะแตกแล้วเฮ้ย โป๊ะโป๊ะดิโอ้โหหายใจไม่ออกเพื่อ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเอาไม้แทน นี่เอาไม้ลงตรงนี้โป๊ะ หายใจแป๊บนึงนะ
เป็นไงอ่ะเนี่ยถึงแล้ว
เฮ้ยทำไมทำเร็วแท้
อ้าวก็แค่ถากหญ้าไง
เดี๋ยวเพกต่อเสาก่อนนะ
สมองไม่ได้ใช้หรอกถากอย่างเดียว
ก็ดีแล้วไงสวยดีเห็นเปล่า
ใช้กำลังอย่างเดียว
นี่มานี่มานี่มานี่ นี่พี่เอกวางหินแล้วรู้เปล่าต่อหม้อจะครบแล้วพี่ฝนรอแป๊บหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยทำไมพี่ฝนตีตะเกียงไม่แตกอ่ะ
มันต้องใช้ที่ขุด
เอาเหรอ
นี่วางเอาไว้อย่างนั้นแหละมันจะได้สว่างสว่างเดี๋ยวเราค่อยเอาออก
เกะกะจริงตะเกียง
แล้วก็เอาหินวางนี่เอ๊ะทำไมแปลกๆอ๋อ มันอยู่ชิดกับบล็อกนี่เอง เอาละฝั่งนี้อีกหน่อยนึงพี่ฝน ถึงไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นทางใหญ่ๆหน่อยเพราะมันถึงปากทางสะพานใช่ไหม
ฝากเคลียร์ต้นหญ้าด้วยนะ
ก็เคลียร์แล้วถากให้หมดแหละเรื่องที่ไม่ต้องใช้สมองเนี่ยทำได้หมดอ่ะ
ดีมาก เรียบร้อยโอ้โห พี่เอกกำลังจะตุยแล้ว
มาแล้ว
ดำลงน้ำนานไปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะ เดี๋ยวก่อนนะขอทุบออกได้ไหม มันวิ่งมาแล้วมันแปลกๆอ่ะนี่ให้มันเป็นแบบทางเรียบไปเลยแล้วกันนี่อย่างนี้เลยวิ่งลงมาปุ๊บเหยียบนี่ขึ้นนู่นโอ้สวยละ เดี๋ยวพี่เอกทำหลังคาก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง
โอ้โห ทำหลังคาไปทำไมเดินข้ามก็จบแล้ว
มันสวยไงนี่หลังคานี่เอาสแลบนะเพราะว่าไม้ไม่พอไปตัดไม้มาให้ด้วย
ตัดไม้อีกเหรอ เอาตัดก็ตัด
มันไม่พอไงนี่เดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้ก่อนนะ วางดินไปก่อนนี่ ปั๊บ แปะสแลบข้างบน ปึ้ง
เอาเยอะไหมอะไม้อะ
ก็เอาพอดูได้นะ แล้วก็ตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้อันนึง แล้วก็มาฝั่งนี้ ได้แล้ว เป็นทรงหลังคาเรียบร้อย อันนี้อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึง สวย คราวนี้ก็แปะที่เหลือตามกันมา ทุบดินออกเรียบร้อยจบ อันนี้อันนึง ได้สักกี่ท่อนแล้วเนี่ย
ได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเอามาให้นะ
ไม้แกหมดแล้ว เดี๋ยวแปะไปก่อนเท่าที่มีแล้วกัน นี่ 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 คุมหลังคามาแล้วพี่ฝนอย่างนี้ วิ่งผ่านตอนฝนตกไม่ต้องกลัวด้วย ใช้หลบฝนได้อีกต่างหาก ตรงนี้เอาไงดีเนี่ย
พี่เอกพี่ฝนจะจาม
จะจามอะไร
จะจาม
จะจามทำไมอ่ะ
ตัดไม้แล้วมันจะจามฝุ่นเข้าจมูก
โอ้ เอาไม้มาก่อน
เฮ้ยจะจามจะจาม
เดี๋ยว
เรื่องจริงเลย
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกจะต่อหลังคาก่อน อย่าเพิ่งจาม เอาไงดีนะ ต้องต่อขึ้นมาอย่างนี้ทีนะ เนี่ยล็อกมันไม่เท่ากันนะ พี่เอกเลยทำ3อันไปเลย งั้น
เร็วๆหน่อย
ต่อมันอย่างนี้เลยแล้วกัน ขาดล็อกไปอะ แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยว อันนี้ต้องขึ้นมานี่ นี่ เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เอาละ อันนี้อีก1อัน อ้าว หมด สแลบหมด พี่ฝน
ทำเพิ่มดิ
เอาไม้มาแล้วใช่ไหม
ก็ให้ไปเมื่อกี้เยอะแยะแล้วไม่พอหรือไงอ่ะ
อ๋อ ลืม sorry sorry I'm sorry แล้วก็วางอันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวถากหญ้าฝั่งนี้ให้นะ
ได้ ถากไปเลย แล้วก็ทำสแลบเพิ่มอีก 1 2 3 แบ่งครึ่งมา โอเค คราวนี้เหลือเฟือเลย แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ได้แล้ว อันนี้เป็นหลังคาพร้อมทางข้าม เดี๋ยวพี่เอกทำรั้วก่อนนะ มันต้องมีรั้วด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคนวิ่งแบบไม่ค่อยฉลาดนะตกลงไปในสะพาน
อ๋อพี่ฝนนี่แหละ
ก่อนทำรั้วนี่ก่อนเลย มันเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวเอาท่อนไม้พี่เอกไปนะ นี่ท่อนไม้ วาง1ท่อน โป๊ะ วาง1ท่อน แล้วเอาตะเกียงใส่ สว่าง สวยงาม
สวยเลย
เอาฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็วางไป อยู่ไหนเนี่ย 1 อัน
ก็อยู่นี่ไง
1 อัน เอาตะเกียงวาง ชึบ ชึบ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ทำของจริงได้ปะ
ก็ไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยว เอารั้วมันไม่สวยอะพี่เอกเอาเป็นไอเนี่ย ประตูรั้วใส่แทนนี่ เพราะว่าใส่เสร็จแล้วอะ ตรงกลางมันจะเด้งๆขึ้นมาดูสวยดี อันนี้อุตส่าห์ใส่ไว้ ใช้ไม่ได้ เอาใหม่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอทำประตูรั้วก่อน ตอนแรกเอารั้วมาใส่แล้วมันไม่สวยอ่ะนี่
ทำไมอ่ะ
เรื่องมากไง <laughs> นี่ทำประตูรั้วดิ เป็นประตูรั้วมันสวยกว่าพี่ฝน เดี๋ยวทำให้ดูนี่ นี่อย่างละ2อันนี่ใส่ลงไปปุ๊บ นี่ปุ๊บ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 มา ประตูรั้วจงมา พอไหมเนี่ย
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
ก็พี่เอกจะทำประตูรั้ว
ได้ยัง
เรียบร้อย ได้มาละ7อันน่าจะพอ ทำงี้ ทำงี้ นี่ วางไปอย่างงี้ใช่ไหม แต่วางอีกอันนึงมันเด้งขึ้นไง
อ่า
มันจะดูแบบเป็นสะพานไง
อ่า
เป็นสะพานเลยเห็นไหม
ไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหน
มันไม่แบบ มันไม่ชิดเรียบกันไปไงแบบนะ มันจะได้ อันนี้ไม่ได้อะ อันนี้มันมี2ล็อกอะ ทำไม่ได้อะ ถ้าอยากทำได้เราต้องขุดคลองเพิ่มอีก1ล็อก มันจะได้เป็นสะพานสวยงามนะ
ก็ไม่เห็นมันจะแตกต่างอะไรกันตรงไหนเลยอ่ะ
มันแตกต่างไง มันสวยงามไง มันมี layer เพิ่มขึ้นมาอีก1ชั้นไง
เรื่องเยอะนั่นแหละ
เอาละ นี่ขาดอีก1อันใช่ไหมไปไป
ถ้าเป็นพี่ฝนเหรอโถเอ้ยว่ายน้ำข้ามมาก็จบแล้ว
เอ้ย มันช้าไงเรียบร้อย ขุดไม่ออก ลืม ต้องเอาที่ขุดนี่ จากนั้นพี่เอกก็ เอาไปวางข้างในสักดวงหนึ่งนะ มันจะได้แบบเดินผ่านได้สว่าง เอาตรงไหนดีอะ
ตรงกลางอะแหละ
ตรงนี้เลยเหรอ เอา2ดวงกันดีกว่า นี่2ดวงนี่ วางนี่ นี่ โอ้ สว่างวาบ ไม่ต้องกลัวฝนตกนะ เรียบร้อยเลย ตรงไหนได้แล้วเนี่ย
ไปติดไฟดาวไลท์อะไรเยอะแยะ
มันเตี้ยไปอ่ะ เดี๋ยว ไม่ได้เนาะ วางติดไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ก็พอแล้วไง
ไม่เอาอ่ะ มันไม่สวย งั้นเอาตรงนี้ดีกว่า ติดข้างบนแล้วกันนี่ ติดข้างในก็ได้ สวย
เรื่องเยอะแท้หนอ
เดินผ่านนี่สว่าง ซอมบี้ไม่กล้าเข้าเลยเห็นไหม
สว่างแค่ตรงนั้นอะตรงนี้ละบานเลย
เดี๋ยวเราก็ค่อยทำเพิ่ม เดี๋ยวเราทำเสาไฟฟ้ารอบหน้า นี่ เฮ้ย เพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนมา
เห็นไหมบอกแล้ว
เพื่อนมา เพื่อนมาจากในน้ำ แล้วในน้ำทำไงเนี่ย
เห็นไหมไปติดไฟในน้ำดิไป
ติดในน้ำทำไม <laughs> จะติดได้ไหมอ่ะ
ทำไมซอมบี้หน้าตาเป็นแบบนั้นอ่ะ
ซอมบี้มันซ้อนกัน2ตัวเข้ามา ซอมบี้น้ำมาขึ้นอืด ไงสวยยังนี่ เห็นไหมดอกกุหลาบที่พี่ฝนไม่เก็บมา พี่เอกเอามาใช้แล้วเห็นไหม
อ่า
นี่วางนี่อีก นี่2ต้นนี่ ชึบเขาให้ อันนี้อีก ชึบ ชึบ ชึบชึบอ้าว
วางยังไงไม่เท่ากัน
ไม่ถูก งั้นเราวางตรงนี้แล้วกันเนี่ย ดินมันไม่พอไง เดี๋ยวถมคลองแป๊บหนึ่ง โป๊ะ แล้วก็เอานี่อีกอันนึง เรียบร้อย อ่ะ ดูเป็นสะพานแล้วเห็นไหม
นั่นน่ะฝั่งโน้นเพื่อนมาเยี่ยมแล้วนั่น
เพื่อนมาเยี่ยมอีกแล้วเหรอ
อ่า
โอ้โห เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยทำแบบทางเดินของเราแล้วกันนะ ที่เดินยังไงก็ไม่เจอซอมบี้นะ
เอาของจริงอย่างนี้ได้เปล่าอ่ะ
ของจริงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเงี้ยเอาเงี้ย
โอ้โห ทำกันเป็นปีๆเลยนะ
ทำอะไร
ทำสะพานเนี่ย
ทำสบายหรือทำเงิน
เงินก็ไม่ค่อยได้เลย เอา โอเค งั้นวันนี้ก็แค่นี้กันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพจด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
บุยบุย
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.